สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะบอกว่ารักผัว <laughs> ไม่ใช่ ก็จะบอกว่า Timi ค่ะ ช่างเป็นช่างที่ Phoenix นะคะ อยู่กันมาประมาณ 2 ปีกว่าเนาะ ก็นางก็จะไปอยู่ที่where going
Shanghai.
เซี่ยงไฮ้ที่ประเทศ China นะคะ เขาบอกว่าชอบที่นู่น เพราะว่าที่นู่นนะขี้มันเป็นที่เป็นทาง เขาชอบมาก <laughs> ไปอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ Timi แล้วก็ if not good นะ come back ไหม
Okay.
เขาชอบที่นู่น เพราะว่า อากาศอะไรอย่างเงี้ย พี่บอกว่าถ้าไม่ชอบก็จะกลับมาเนาะ ก็ how old are you how old
26 year old.
26 years old นะคะ
26.
26เนี่ยเห็นไหมพูดไทยได้ อันนี้เขาไม่ใช่ผัวเมียกันนะ อันนี้เป็นผู้ชายนะ ไม่ใช่เกย์นะ อันนี้ผู้ชายเนาะ ผู้ชาย straight นะ straight
Yes.
อันนี้ผู้ชาย อันนี้นะอ่ะ
My boyfriend, my boyfriend.
อันนี้รู้เรื่อง อันนี้เป็นนะ เป็นเยอะเลยแหละ งานอดิเรกก็คือรับเก่งมาก โอเค รู้เรื่องนะคะ ก็คนไหนอยากตัดผมสวยรีบมานะคะ เพราะว่า Timi จะบินวันที่เท่าไหร่ When you fly อ่ะ
On January.
January when
1
16 maybe
6 6 6
10รีบๆมานะเขาบอกนะคะอยากจะให้เขาตัดนะคะ แล้วก็ระยะเนี้ยเขาจะบินแล้วนะคะ ก็ทำงานกันมา 2 ปีกว่าก็ใจหายนิดนึง แต่คนนี้ชอบมานั่งเฝ้านะเจ เจ how are you อุ้ยยังเคยเห็นเหรอ
Yeah.
ฮะอายุ 25 สูงมาก มานี่มา May I have your photo อะไรนะ photo together นะ มานี่มา มานี่แล้ว follow มานี่เลยมาเน่เจมานี่เร็ว Photo, photo. มาดูนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวประเทศอะไรก็ไม่รู้ มานี่เร็วๆค่ะ ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องหลบเพราะว่าพี่พอจุดบังอยู่แล้ว โอเค Timi มานี่เร็ว
I need.
ไม่เอา Timi together เอาเจด้วย <laughs> My shoes โอเคค่ะ เป็นทีนี้เราจะถ่ายเป็นรูปแล้วนะคะ โอเคแล้วพอแล้วคลิป ยังไงขอ ช่วยกันภาวนาให้ Timi ไปแล้วไม่มีความสุขนะคะ แล้วให้เขากลับมาไวๆนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ